กิจการบทที่ สิบสาม คริสตจักรที่เมืองอันทิโอก มีผู้เผยพระวจนะและอาจารย์ได้แก่บารนาบัส ซิเมโอนที่เรียกกันว่านิเกอร์ ลูซิอัสชาวไซรีน มานาเอนผู้เติบโตมากับเฮโรดผู้ครองแคว้น และซาโล ขณะเขาทั้งหลายกำลังนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าและอดอาหาร พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ตรัสว่า จงตั้งบารนาบัสกับซาโลไว้สำหรับเรา เพื่องานซึ่งเราได้เรียกให้พวกเขาทำ ดังนั้นหลังจากอดอาหารและอธิษฐานแล้ว พวกเขาจึงวางมือบนเขาทั้งสองแล้วส่งออกไป พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงส่งเขาทั้งสองลงมาที่เมืองเซลูเคีย และนั่งเรือจากที่นั่นมายังเกาะไซปรัส เมื่อมาถึงซาลามิส พวกเขาก็ประกาศพระวจนะของพระเจ้าในธรรมศาลาของพวกยิว ยอห์นก็อยู่เป็นผู้ช่วยของเขาด้วย พวกเขาเดินทางไปทั่วเกาะจนมาถึงเมืองปาโฟส ที่นั่นพวกเขาพบนักคาถาอาคมชาวยิว ซึ่งเป็นผู้พยากรณ์เท็จเรื่องบาระเยซู เขาเป็นคนของผู้ตรวจการเซอร์จิอัส พอลัส ผู้ตรวจการคนนี้เป็นคนเฉลียวฉลาด เขาส่งคนมาตามบารานาบัสกับซาโลไปพบ เพราะต้องการฟังพระวจนะของพระเจ้า แต่เอลิมาสนักคาถาอาคม เพราะชื่อของเขาหมายความว่าอย่างนั้น ขัดขวางและพยายามดึงผู้ตรวจการให้หันเหออกจากความเชื่อ และซาโลผู้มีอีกชื่อหนึ่งว่าเปาโล เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ มองตรงไปที่เอลิมาสและกล่าวว่า เจ้าเป็นลูกของมารร้าย เป็นศัตรูต่อทุกสิ่งที่ถูกต้อง เจ้ามีแต่ความหลอกลวงและเล่ห์เพทุบาย เจ้าจะไม่หยุดบิดเบือนวิถีอันถูกต้องขององค์พระผู้เป็นเจ้าเลยหรือ บัดนี้พระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะจัดการกับเจ้า เจ้าจะตาบอดมองไม่เห็นแสงตะวันตลอดช่วงหนึ่ง ทันใดนั้นความมืดมัวเกิดแก่เอลิมาส และเขาต้องคลำหาคนให้จูงมือไป เมื่อผู้ตรวจการเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เชื่อ เพราะอัศจรรย์ใจในคำสอนเกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เปาโลกับพวกนั่งเรือจากเมืองปาโฟสไปยังเมืองเปอร์กาในแคว้นปัมฟิเลีย ที่นั่นยอห์นจากพวกเขากลับไปยังกรุงเยรูซาเล็ม จากเมืองเปอร์กา พวกเขาเดินทางต่อมายังเมืองอันทิโอกในแคว้นปิซิเดีย ในวันสะบาโตก็เข้ามานั่งในธรรมศาลา หลังจากอ่านหนังสือบทบัญญัติและหนังสือผู้เผยพระวจนะแล้ว เหล่าในธรรมศาลาก็ให้คนมาบอกพวกเขาว่า พี่น้องเอ๋ย หากมีอะไรจะให้กำลังใจแก่ที่ประชุมก็เชิญกล่าวเถิด เปาโลยืนขึ้นโบกมือและกล่าวว่า ชนอิสราเอลและท่านชาวต่างชาติผู้นมัสการพระเจ้าโปรดฟังข้าพเจ้า พระเจ้าของชนชาติอิสราเอลทรงเลือกสรรบรรพบุรุษของเรา ทรงให้เหล่าประชากรเจริญรุ่งเรืองขณะอยู่ในอียิปต์ ทรงนำพวกเขาออกมาจากประเทศนั้นด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงอดทนต่อความประพฤติของเราบรรพบุรุษเป็นเวลา สี่สิบ ปีในถิ่นกันดาร ทรงโค่นล้มเจ็ดประชาชาติในคานาอัน และประทานดินแดนของพวกเขาให้เป็นกรรมสิทธิ์ของประชากรของพระองค์ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้อยู่ในช่วง สี่ร้อยห้าสิบ ปี หลังจากนั้นพระเจ้าได้ประทานเหล่าผู้วินิจฉัยให้เขาจนถึงสมัยของผู้เผยพระวจนะซามูเอล หลังจากนั้นพระเจ้าได้ประทานเหล่าผู้วินิจฉัยให้เขาจนถึงสมัยของผู้เผยพระวจนะซามูเอล จากนั้นเหล่าประชากรขอมีกษัตริย์ และพระองค์ทรงประทานซาอูล บุตรของคีสแห่งตระกูลเบนยามิน ซึ่งปกครองอยู่ สี่สิบ ปี หลังจากพระเจ้าทรงปลดซาอูล พระองค์ก็ทรงตั้งดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์ และทรงเป็นพยานเกี่ยวกับดาวิดว่า เราพบว่าดาวิด บุตรเจสซี่เป็นผู้ที่เราชอบใจยิ่งนัก เขาจะทำทุกสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำ จากวงวานของดาวิดนี้เอง พระเจ้าทรงนำพระเยซู พระผู้ช่วยให้รอดตามที่ทรงสัญญาไว้มาสู่อิสราเอล ก่อนพระเยซูเสด็จมายอห์นประกาศเรื่องการกลับใจใหม่และการรับบัพติศมาแก่ปวงชนชาวอิสราเอล เมื่อยอห์นทำงานของตนใกล้จะเสร็จแล้วเขากล่าวว่า พวกท่านคิดว่าข้าพเจ้าเป็นใคร ข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้ที่พวกท่านกำลังจะมองหาอยู่ แต่มีผู้หนึ่งกำลังจะมาภายหลังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะถอดฉลองพระบาทของพระองค์ พี่น้องทั้งหลายผู้เป็นลูกหลานของอับราฮัมและท่านชาวต่างชาติผู้ยำเกรงพระเจ้า พวกเรานี่แหละคือผู้ที่เรื่องราวแห่งความรอดนี้มาถึง ชาวกรุงเยรูซาเล็มกับพวกผู้นำของเขาไม่รู้ว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ใด ถึงกระนั้นที่เขาตัดสินลงโทษพระองค์ก็เป็นไปตามคำของผู้เผยพระวจนะ ซึ่งอ่านกันอยู่ทุกวันสะบาโต ทั้งทั้งที่พวกเขาไม่พบมูลเหตุใดที่จะเอาผิดถึงตาย ก็ยังขอให้ปิลาตประหารพระองค์ เมื่อเขาทั้งหลายได้ทำตามสิ่งทั้งปวงที่มีเขียนไว้เกี่ยวกับพระองค์แล้ว ก็นำพระศพลงจากต้นไม้ไปวางไว้ในอุโมงค์ แต่พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตาย และบรรดาผู้ที่ได้ตามเสด็จพระองค์จากแคว้นกาลิลีมายังกรุงเยรูซาเล็ม ได้เห็นพระองค์เป็นเวลาหลายวัน บัดนี้พวกเขาเป็นพยานเรื่องพระองค์แก่ประชาชนของเรา พวกเราแจ้งข่าวประเสริฐนี้แก่ท่าน คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้กับเหล่าบรรพบุรุษของเรา พระองค์ได้ทรงกระทำให้สำเร็จแล้วเพื่อพวกเราผู้เป็นลูกหลานของคนเหล่านั้น โดยทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นจากตาย ตามที่เขียนไว้ในสดุดีบทที่สองว่า เจ้าเป็นบุตรของเรา วันนี้เราได้เป็นบิดาของเจ้า ความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตายไม่ต้องเน่าเปื่อยเลย ระบุไว้ในข้อความที่ว่า เราจะให้พรอันบริสุทธิ์และแน่นอนแก่เจ้าตามที่ได้สัญญาไว้กับดาวิด และอีกตอนหนึ่งว่า พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้องค์บริสุทธิ์ของพระองค์เน่าเปื่อย เพราะเมื่อดาวิดได้ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าในชั่วอายุของเขาแล้ว เขาก็ล่วงลับไปและถูกฝังไว้กับเหล่าบรรพบุรุษ และร่างกายของเขาก็เน่าเปื่อย แต่พระองค์ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นจากตายนั้นไม่เคยเน่าเปื่อย ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าอยากให้ท่านรู้ว่าโดยทางพระเยซูนี้จึงมีการประกาศการอภัยโทษบาปแก่ท่านทั้งหลาย โดยทางพระองค์ทุกคนที่เชื่อก็ถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม พ้นจากโทษทุกอย่างซึ่งไม่อาจพ้นได้โดยอาศัยบทบัญญัติของโมเสส จงระวังให้ดีอย่าให้สิ่งที่บรรดาผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้นี้เกิดขึ้นแก่ท่าน คือที่ว่า ดูเถิด เจ้าพวกคนชอบเยาะเย้ย จงฉงนสนเท่และพินาศไป เพราะเรากำลังจะทำบางสิ่งในสมัยของเจ้า ซึ่งถึงแม้มีใครบอกเจ้า เจ้าก็จะไม่มีวันเชื่อ ขณะเปาโลกับบารนาบัสออกจากธรรมศาลา คนทั้งหลายก็เชื้อเชิญเขาให้กล่าวเรื่องเหล่านี้ต่อไปในวันสะบาโตหน้า เมื่อเลิกประชุมแล้วชาวยิวและคนเข้าจารีตยิว ซึ่งเคร่งศาสนาหลายคนก็ติดตามเปาโลกับบารนาบัสไป คนทั้งสองพูดคุยและกำชับพวกเขาให้อยู่ในพระคุณของพระเจ้าต่อไป ในวันสะบาโตต่อมา คนเกือบทั้งเมืองมาชุมนุมกันเพื่อฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อพวกยิวเห็นผู้คนมากมายก็อิจฉาริษยายิ่งนัก จึงพูดให้ร้ายต่อต้านสิ่งที่เปโตร จึงพูดให้ร้ายต่อต้านสิ่งที่เปาโลกำลังกล่าว แล้วเปาโลกับบารนาบาสจึงตอบโต้พวกเขาด้วยใจกล้าว่า เราต้องประกาศพระวจนะของพระเจ้าแก่พวกท่านก่อน ในเมื่อท่านปฏิเสธและไม่เห็นว่าตัวเองคู่ควรกับชีวิตนิรันดร์ บัดนี้เราก็จะหันไปหาพวกต่างชาติ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงบัญชาเราไว้ว่า เราได้ทำให้เจ้าเป็นแสงสว่างสำหรับชนต่างชาติ เพื่อเจ้าจะนำความรอดไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก ฝ่ายคนต่างชาติเมื่อได้ยินเช่นนี้ก็ดีใจและยกย่องพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า และบรรดาผู้ที่ถูกกำหนดไว้ให้มีชีวิตนิรันดร์ก็เชื่อ พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าแพร่ไปทั่วภูมิภาคนั้น แต่พวกยิวยุยงสตรีสูงศักดิ์ผู้ยำเกรงพระเจ้า และเหล่าบุรุษที่เป็นผู้นำในเมืองนั้น พวกเขาปลุกปลั่นให้คนเหล่านี้ข่มเหงเปาโลกับบารนาบาส และขับไล่คนทั้งสองออกจากภูมิภาคนั้น ดังนั้นทั้งสองจึงสะบัดฝุ่นออกจากเท้าเป็นการประท้วงพวกเขา แล้วไปยังเมืองคีโน อิโคนิยูม และไปยังเมืองอิโคนิยูม และเหล่าสาวกก็เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน